โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่น Dead by Daylight มือถือทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มากับฆาตกรตัวใหม่นะครับ The Trickster นะครับ ก็ได้อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นผู้รอดชีวิตอียุนจินนะครับสำหรับผู้รอดชีวิตเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ วันนี้คลิปนี้เรามาที่ฆาตกรก่อนละกัน ผมก็ได้เล่นไปเวลสามสิบเอ็ดละอ่าผมรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับ ใคร เล่นยากเหมือนผมหรือเปล่ามันเวลาปาเออเวลาปามีดเนี่ยครับมันจะมันจะปาขึ้นไปบนฟ้าเว้ยเออมันจะบังคับไม่ได้ก็แบบ เอ้ยมันยากนะเว้ยมันเล่นยากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู perk กัน perk ผมก็จะไปประมาณนี้นะครับเพราะผมไม่มี perk นะครับ โอเค perk ก็ไม่ค่อยมีนะครับเอาเอาไปประมาณนี้เลย เอา mori ไปด้วยดีกว่าเออเราเอา mori ไปด้วยเกมเนี้ย add-on add-on เอา add-on อะไรดีที่ผมใช้ตอนนั้นมันอันไหนวะ ประมาณนี้แล้วกันโอเค add-on ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมกันเลยครับ โอ้โห โอเคก็ไม่ค่อยแย่นะครับออกด่านนี้มีดเรามีหกสิบนะครับมีดของเรา น่าจะ เฮ้ยเดี๋ยวปรับ โอเคมีคนอยู่ข้างบน หูฟังผมมันออกข้างเดียวนะเว้ยทุกคน มันจะเล่นยากๆหน่อยนะ เออมาดิ โอ้ย เชี่ยเนี่ยมันมันมันขึ้นข้างบนด้วย เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะมันวิ่งเร็วจังวะเดี๋ยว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 ใช่ปะเนี่ยหรือคิดไปเอง โอเคน่าจะคิดไปเองมากกว่า <laughs> แบบเจอจนหลอนแล้วอ่ะทุกคนคือเจอจนหลอนแล้วอ่ะ อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็ <laughs> โอ้ตีตีผ่านขอบรั้วเออ มัน <laughs> ตีผ่านขอบรั้วเลยเว้ยมันไม่ใช่แล้วตีผ่านขอบรั้วนี่ เออใคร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 ปั่นเสร็จวะใครปั่นเสร็จวะน่าจะไปไม่ทันนะไม่ทันแน่เลยโอ้ยกระตุกไอ้เชี่ยโอ้กระตุกอะไรวะอ้าวดูโอ้ เอาเจ็บเจ็บเจ็บ สิบเก้าลูก สิบสาม เออมาดิโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องตีแล้วเว้ย เอ้ยมันก็เล่นมันอยู่นะเล่นมันอยู่นะเอาเรื่องเนอะ แบบแต่มันคุมยากอะครับมันจะดีดขึ้นข้างบนอะเหมือนปืนอะคอยดูนะห้าลูก เนี่ยเห็นปะมันจะดีดขึ้น มันจะดีดขึ้นดีดขึ้นฟ้าอะเออแบบนี้เราต้องเดินประชิดตัวครับผมว่ามันจะปาง่ายกว่านะต้องเดินประชิดตัวเหมือนอดัมเมื่อกี้ เฮ้ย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  ปั่นอะไรกันขนาดนั้นเฮ้ย โอ้โหไม่โดนใครสักคน ตายยากครับเอาตรงๆ โดน โอเค เอ้ยมีคนปั่นด้านล่างวะ โอ้โหมันปั่นกันเสร็จเลย มาดิเดี๋ยวไว้ มาดิทางตรงทางตรงนะทางตรงนะ ทางตรงนะเว้ยทางตรงนะเว้ย เออโหดเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันบังคับง่ายๆอะทุกคนเออก็แบบมันไม่ดีดขึ้นฟ้า ว่ามันเป็นตัวที่เล่นมันมากนะเดี๋ยวผมตามหาคอเด็ดเมื่อกี้ก่อน โอ้ย เจ็บยังโอ้โหนี่มันดีดขึ้นฟ้า ดูดิ เอ้ยเอ้ยหาย เอ้าหาย หายไปไหน เอ้าไอ้เชี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า เอ้า วัด เกิดอะไรอย่างขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้น ยังงงเลยเมื่อกี้ โอเคช่วยกันละเอาเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง เฮ้ยมันค้างเอียงเนี่ย เอาเฮ้ย เออ โอ้เหลือเครื่องเดียวแล้ว โอ้ไม่ได้วะ เอาเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ เจ็บแล้วนะ เฮ้ยเจ็ดลูก โอ้โหไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งบังคับยากมาก ตีเอาแล้วกัน โอเค ทางนั้นช่วยกันละ โอ้โหจะเสร็จอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงนักปั่นกันมะเนี่ยปั่นกันโหดเกิน นี่ ผมไปกระทืบเครื่องก่อนดีกว่า อุ้ยกระทืบไม่ได้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยมันได้ยินเสียง เออเหมือนได้ยินเสียงเสียงเดินเสียงเดิน ถึงจะหูฟังข้างเดียวก็ ได้ยินอยู่นะโอ้ย มาดิปาระยะไกล ปาระยะไกลไม่ค่อยเห็นผลนะทุกคนผมไม่แนะนำนะครับคือมันบังคับยากด้วย โอ้อันตีมา โอ้ไม่ได้ว่ะ เออสักทีเถอะ ไม่กระทืบแล้วกันไม้เสียเวลา โอ้ยไม่ข้ามมา เออมาดิวะ เหลือเครื่องเดียวแล้วครับ ยากอยู่นะ ยังไม่มีใครตายเลยเว้ยคือเราไม่ได้เล่นซ้ำแล้วก็ไม่เฝ้าด้วย โอ้โหแล้วเสาไปไหนหมด โอ้ยเครื่องนู้นเครื่องนู้น แล้วผมต้องไปกระทืบ มันป่าไม่ได้เว้ยระยะไกลเนี่ย นี่คิดว่าไม่เห็นเหรออดัมอดัมไม่น่าจะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเอาให้ตายเลย อ้าวไปตาย จ้าเอ๋ โอเค อุ้ยมันโมลี่ไล่ได้ด้วยว่ะเออเกือบลืมโมลี่ไปเลยว่ะโอ้ โอ้ยใครมันปั่นวะ โมลี่ดิเฮ้ย เอออาคันดาด้วย โอ้ มีรูปด้วยครับ ทิ้งรูปให้ใบหนึ่ง เออคังซามิดาด้วย เอาเรื่องวะล่ะ อ่าเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้นะตอนผมอ่ะตอนผมจะโมลี่ผมยังเห็นอยู่เลยเพื่อน ดูดิมัน โอ้มันรู้ว่ะ จุกเป็นว่ะคนเนี้ย เอาเอาเอาเฮ้ยเอ้ยค้างอะไรอ่ะ เอา เอาเอา เอาเฮียอะไรเนี่ยโอ้เกมเกมห่วยใช่ไหมเลยโอ้ นี่ โมโหแล้วนะจะโมโหแล้วนะ เอ้าไอเชียนี่ก็วับ เออ โมลี่ได้แล้วครับแต่เราหาไอ้คนสุดท้ายก่อนนะ โมลี่ให้หมดเลย เอออ่าเจอแล้วโอ้เปิดตำแหน่งเนาะอ่าฮิวจนเสร็จด้วยน่าจะฮิวพลาดนะเมื่อกี้อ้าว โอ้มันยังปาไม่โดนเลยทุกคนขนาดใกล้แค่นี้ คือมันเล่นยากเว้ยเอาตรงๆ โอ้หมดขอเก็บก่อนเพื่อนแป๊บนึง โอเคออกหลังบ้านได้ยินเสียง มาดิ เออไป ได้เวลาโมริ โมริชั้นดาดฟ้าดีกว่าเว้ยเออ แล้วมันออกไปได้วะ โอ้มันออกไปไม่ได้ <laughs> โอ้ก็นึกว่ามันออกไปได้โอ้ว่าจะไปเนี่ยมาโมริตรงระเบียงเนี่ย เออตรงนี้ดีกว่าโล่งๆ ไปเลยเพื่อน
아, 간다!
เอออาคันดาด้วย
아, 감사합니다.
เออมีใบมีดแบบลงมาจากฟ้าด้วยอันนึง เฮ้ยหลุม ขอโล่งๆหน่อยเมื่อกี้มันโอ้โหมีต้นหญ้าบัง เออขอตรงนี้เลยโล่งๆเพื่อน ไปเลย
아, 간다!
เออเออเออ
아, 감사합니다.
นี่มีใบมีดบินลงมาปักด้วยไม่รู้ว่าโยนขึ้นไปตอนไหน <laughs> โอเคโอ้ก็เล่นมันอยู่นะครับแต่ว่ามันออกจากคุมยากไปนิดหนึ่งนะ